Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนสิงหาคม ของคนเกิดวันศุกร์ โดยอาจารย์เน NaviforSuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืนแต่ยังไม่ถึง 6 โมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ คือคนที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันศุกร์จนถึงตี 5:59 ของเช้าวันเสาร์ หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสนิท หรือมีระยะห่างกับเพื่อนฝูงอยู่บ้าง ต้องระวังการทำอะไรตามใจตัวเอง หรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป จนบางทีเหมือนไม่เกรงใจคนอื่น จะทำให้เพื่อนฝูงรู้สึกหมั่นไส้คุณได้ นอกจากนั้นระวังเพื่อนฝูงพาเสียเงินด้วย คนที่มีลูกหลาน ในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพของลูกหลานด้วย แต่โดยรวมยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่ ด้านการงาน ในช่วงนี้ จะมีโอกาสได้แสดงความสามารถในที่ทำงาน ได้รับมอบหมายงานในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามันยากสำหรับคุณ แต่ถ้าหากคุณทำสำเร็จ ก็จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์หลายอย่าง ที่มีค่ามากทีเดียว ระวังปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิง ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องท่าทีและการแสดงออกของตัวคุณเองด้วย อย่ามั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป เพราะจะทำให้โดนมองว่าหัวแข็งหรือไม่ฟังคนอื่นได้ คนที่ทำงานส่วนตัว จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพอสมควร สถานการณ์ในธุรกิจไม่สู้ดีนัก แต่หากไม่ถอดใจง่ายๆ สิ่งต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน คนที่มีลูกน้องหรือลูกจ้าง จะได้คนเก่งเข้ามาช่วยทำงาน ทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ แต่มีข้อเสียคือลูกน้องของคุณ มักจะคิดว่าตัวเองเก่งอยู่แล้ว ทำให้บางทีดื้อรั้น และไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากนัก ด้านการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชค อาทิตย์นี้เป็นช่วงเวลาที่เงินเข้าออกอย่างสะพัด และมีรายจ่ายค่อนข้างมาก จนคุณจะรู้สึกถึงภาวะเงินขาดมือ ดังนั้นอย่าประมาทในการใช้เงินเป็นอันขาด หลายคนอาจมีเรื่องเสียเงินกับสุขภาพ ต้องซื้อยาบำรุงอาหารเสริม รวมไปถึงข้าวของฟุ่มเฟือยอีกด้วย นอกจากนี้ยังต้องระวัง ความหน้าใหญ่ใจใหญ่ของตัวคุณให้มาก อาจใช้เลี้ยงเพื่อนฝูง จนทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ระยะนี้ยังต้องประคับ ประคอง สถานการณ์ด้านการเงินของบริษัทให้ดี เพราะอาจจะหาเงินได้ยากกว่าปกติ คนที่มีความคิดอยากลงทุน ไม่ว่าจะเล่นหุ้นหรือเพิ่มทุนในธุรกิจที่ทำอยู่ ควรชะลอไปก่อน ในเรื่องโชคลาภนั้น ยังไม่เด่นชัดมากนัก ดังนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวัง ส่วนโอกาสในด้านการเสี่ยงโชค ยังพอมีลุ้นบ้าง ด้านความรัก ช่วงสัปดาห์นี้คุณไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร คนโสดคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองมีศักดิ์ศรี และไม่อยากยอมใครง่ายๆ บางคนอาจเลือกที่จะโสด มากกว่าที่จะดิ้นรนหาแฟน สำหรับคนที่แอบรักใครอยู่ อาจจะยังไม่เห็นโอกาสที่จะสมหวัง หากตัดใจไปได้จะดีกว่า เพราะถ้ารอ อาจจะต้องรอนานมากเลยทีเดียว สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว ต้องระวังการขัดแย้งกัน เพราะคุณมักจะไม่ค่อยยอมคนรัก หรืออาจจะข่มคนรักมากจนเกินไปอีกด้วย ด้านสุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีปัญหาเจ็บป่วยมากนัก แต่ต้องระวังเรื่องการใช้สายตาบ้างอาจมีอาการปวดตาได้ โดยเฉพาะคนที่ทำงาน ที่ต้องใช้สายตาจ้องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เป็นประจำ สำหรับคนที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ จะมีแนวโน้มที่จะหายป่วยในเร็ววันนี้ เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีเขียว สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีส้มสีแสด สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง ผลไม้ดอกไม้ มาลัย ธูปหอมกำยาน หรือพวกเครื่องหอม ควรทำทานเด็กด้วยโอกาส บริจาคเสื้อผ้าอาหารที่หอมหวานชวนกินเช่นไอศกรีม ทำบุญบริจาคระฆังหรือ กลอง พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางรำพึง คาถาสวดบูชาพระประจำวันศุกร์ ชื่อคาถาพระพุทธเจ้าตวาดอิมพาน ท่องว่า วาโทโนอมมะวา สวดวันละ21จบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคลและเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ